กายจากไปหัวใจยังคิดถึง
I love you.
เปิดหกคู่รักต้องจากกันโดยไม่ทันได้บอกลา ใจหายอย่างบอกไม่ถูก แม้จะเป็นการจากลาที่เร็วเหลือเกิน ต้องใช้เวลาอีกนานแค่ไหนถึงจะกลับมาเข้มแข็งอีกครั้ง แต่ก็อยากบอกให้รู้ว่าเธอนั้นจะอยู่ในใจตราบนานเท่านาน เพราะเธอคือคนดีของฉัน คู่ที่ หก ปอทฤษฎี และโบแวนด้า เป็นข่าวเศร้าของคนไทยอยู่ในช่วงเวลาหนึ่งนะครับ สำหรับการจากไปของพระเอกหนุ่มหน้าหล่ออย่างไม่มีวันกลับเขาได้สร้างผลงานที่น่าจดจำไว้ให้กับสังคมมากมาย ทำให้แม่โบนั้นแข็งแกร่ง เป็นทั้งพ่อและแม่ให้กับลูกๆในเวลาเดียวกัน จูงมือทายาทตัวน้อยเดินตามรอยคุณพ่อ เป็นดาวดวงใหม่ของวงการ แม้ว่าตอนนี้ปอจะไม่สามารถทำหน้าที่พ่อได้อีกแล้ว แต่เขาก็จะย้ายไปอยู่ในหัวใจของครอบครัวตลอดไปครับ คู่ที่ ห้า ต้นเรือพลับพลรัตน์และกุ๊กกิ๊กภรรยาของวีรบุรุษเรือหลวงสุโขทัย เป็นการออกเรือที่ยาวนานและไกลแสนไกล อย่างไม่มีวันหวนกลับนะครับ สำหรับต้นเรือพลับที่ได้ทำหน้าที่อย่างสมเกียรติ และเต็มที่ที่สุดแล้ว เหลือไว้เพียงความทรงจำดีๆให้คนในครอบครัวได้ระลึกอยู่เสมอ บอกเลยว่าไม่มีวันลืมได้เลย ทั้งความน่ารักและความอบอุ่นของต้นเรือพลับ จะอยู่ในความทรงจำของคนรักตลอดไป หวังว่าทุกคนนั้นจะก้าวผ่านไปให้ได้นะครับ เข้มแข็งในที่สุด คู่ที่ สี่ แตงโมนิดาและเบิร์ดเทคนิคเป็นข่าวใหญ่ที่สุดแห่งปีเลยก็ว่าได้นะครับ สำหรับข่าวของนักแสดงสาวแตงโมที่ประสบอุบัติเหตุเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากจริงๆ เพราะว่าแตงโมนั้นเป็นคนดังที่โดนจับตามองเรื่องของความรักและความสัมพันธ์มาโดยตลอดนะครับ แล้วสุดท้ายเธอก็ได้พบเจอกับรักแท้ครั้งสุดท้าย แต่ก็ไม่มีโอกาสได้ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันนานมากนัก ถึงจากกันไปแสนไกลนะครับ แต่ว่าความคิดถึงที่เบิร์ดมีให้กับแตงโมไม่เคยเลือนหายไป ขับรถไปหาแฟนสาวจุดที่เคยอยู่ในช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตหวังว่าเบิร์ดนั้นจะเข้มแข็งและเดินหน้าใช้ชีวิตต่อไปได้ในเร็ววันนะครับ คู่ที่ สาม ปูแบล็คเฮดและนุซี่อัญพัฒน์คู่รักต่างวัยที่ต้องจากกันไปไกลอย่างไม่ทันตั้งตัวครับ เป็นคู่รักที่เติมเต็มกันและกัน มีโมเมนต์หวานให้ได้เห็นกันมาตลอด แม้ว่าในช่วงเวลาสุดท้ายในชีวิตของนุกซี่นะครับ ซึ่งต้องต่อสู้กับความเจ็บปวดครับ ทั้งคู่ยิ่งเต็มที่และก็เติมความรักให้กันอย่างไม่ย่อท้อ สุดประทับใจกับการตัดสินใจโกนหัวของนุกซี่ โดยมีหวานใจปูโกนเป็นเพื่อนด้วยครับแม้ว่าเธอจะจากไปแต่ว่าปูนั้นยังคงพูดถึงอยู่ตลอด คู่ที่ สอง ตั้วศรัณยูและเปิ้ลหัทยา พระเอกและผู้กำกับชื่อดังจากไปอย่างไม่มีวันหวนกลับครับ ตัวนั้นเป็นทั้งคุณพ่อที่อบอุ่นของลูกๆ สามีที่ดูแลภรรยาเป็นอย่างดี และเป็นผู้กำกับที่น่านับถือในสายงาน จนเป็นที่รักของคนในวงการบันเทิงอย่างมากมาย แม้ว่าจะรู้สึกหัวใจสลายแค่ไหนนะครับ แต่ว่าเปิ้ลก็ยังต้องทำหน้าที่แม่ที่เข้มแข็งของลูกสาว ทั้งสองคนต่อไปถึงตัวจะไม่อยู่แล้ว แต่ว่าความคิดถึงของคนในครอบครัวยังมีอยู่ให้กับพ่อตัวทุกวันครับ คู่ที่หนึ่ง น้าค่อมชวนชื่นและแม่เอ๋ประภาสี เป็นเรื่องน่าตกใจแล้วก็เสียใจอย่างมากของคนในครอบครัวและวงการบันเทิง ที่ได้สูญเสียคนที่มีความสามารถอย่างน้าค่อมไปครับ ถึงจะจากไปเป็นเวลากว่า สอง ปีแล้ว แต่ว่าความอาลัยของคนในครอบครัวไม่เคยจางหายครับ ยิ่งเมื่อแม่เอ๋ภรรยาที่ผ่านอะไรด้วยกันมามากมาย ต้องเข้มแข็งมากๆครับ ทุกวันนี้ชื่อของน้าค่อมยังคงเป็นภาพจำและความสุขและเสียงหัวเราะ และจะอยู่เป็นตำนานของตลกที่คนไทยไม่มีวันลืม
ไอ้สัตว์